สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ 734 นะครับและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย หลังจากที่ข้าก้าวเข้าสู่ขอบเขตอมตะสวรรค์วิชายุทธแสวงเต๋าของข้าก็ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันคาดไม่ถึงก็คือวิชายุทธแสวงเต๋าทั้ง12เกิดการเชื่อมโยงกันบางอย่างขึ้นถึงแม้ว่าตอนนี้ข้าจะไม่รู้ว่ามันจะดีหรือไม่แต่ข้ารับรู้ได้ถึงว่านี่คือโอกาสที่ดีสำหรับข้าหากว่าข้าสามารถจัดระเบียบลำแสงเต๋าวิชายุทธแสวงเต๋าทั้งหลายหรือแม้กระทั่งรวมพวกมันเป็นหนึ่งเดียวกันได้แล้วก็พลังฝีมือของข้าก็จะพัฒนาขึ้นอีกขั้นแน่1 เดือนต่อมา หลันหลันชินหนานยังไม่ออกจากการกักตัวฝึกฝนอีกอย่างนั้นหรอ เขายังบ่มเพาะพลังอยู่เลย ในเมื่อชินหนานบ่มเพาะพลังอยู่ถ้าอย่างนั้นข้าไม่กวนแล้วข้าจะออกจากพื้นที่อู่ฟานไปก่อนแล้วกัน พวกข้าก็จะไปเหมือนกันเจอกันใหม่ในอนาคต เมื่อพวกเจ้าจากไปจากพื้นที่อู่ฟานนี้แล้วพื้นที่อู่ฟานก็จะเหลือเพียงข้ากับชินหนานข้าอยู่ที่นี่จะไม่เบื่อตายอย่างนั้นหรอ ตราบใดที่เจ้าอยู่คนเดียวบ่อยๆเดี๋ยวเจ้าก็ชินไปเองนั่นแหละ ครึ่งเดือนต่อมา หลังจาก1 เดือนครึ่งที่ผ่านมาพลังวรยุทธ์ของข้าก็ก้าวไปสู่ระดับอมตะสวรรค์ขั้นที่8แล้ว ในเมื่อลำแสงเต๋าเก้าสีสามารถเชื่อมต่อกับวิชายุทธแสวงเต๋าทั้ง12ในร่างกายของข้าได้ข้าก็จะรวมวิชายุทธแสวงเต๋าทั้ง12เข้าด้วยกันเลยก็แล้วกันโดยใช้ลำแสงเต๋าเก้าสีเป็นแกนกลางประสานพวกมันเป็นหนึ่งเดียว ภายในทะเลปานสัมผัส ต้นไม้บรรพชนยุทธในขอบเขตบรรพชนยุทธนั้นยอดเยี่ยมมากมันทำให้ข้าสามารถสร้างต้นไม้แห่งเต๋าที่ไม่มีใครทำมาก่อนได้ ครั้งก่อนเจตจำนงแห่งปีศาจได้หักล้างกับเจตจำนงแห่งวิชายุทธแสวงหาเต๋าทั้ง12ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็ใช้พวกมันเป็นลำต้นด้วยกันเสียเลยลำแสงเต๋าเป็นรากฐานของต้นไม้มันจะเป็นรากฐานเอ๊ะเจ้าเด็กคนนี้กำลังคิดจะทำอะไรอยู่กันแน่ เจ้าเด็กคนนี้เรียนวิชายุทธแสวงเต๋ามากมายขนาดนี้ได้อย่างไรกันแถมเจตจำนงเต๋าพวกนี้พวกมันกำลังเริ่มประสานกันด้วยวิธีแปลกๆอีกเจ้าเด็กน้อยเจ้าบ้าไปแล้วหรืออย่างไรวิถีเต๋าจะไม่ยอมรับแบบนี้แน่ วิถีเต๋าไม่ยอมรับอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นล่ะก็ ลองนี่หน่อยเป็นไง เห็นได้ชัดว่าพลังอมตะในร่างกายของเขาอยู่เพียงระดับอมตะสวรรค์ขั้นที่8เท่านั้นแต่ทำไมตัวเขาถึงใกล้เคียงกับผู้ปกครองไร้เทียมทานอย่างยิ่งเลยล่ะ น่าเสียดายที่วิชายุทธแสวงเต๋าอีก10แขนงที่เหลือนั้นข้ายังเข้าใจเพียงแค่หลักการทั่วไปของพวกมันเท่านั้นหากว่าข้าเข้าใจพวกมันอย่างถ่องแท้แล้วล่ะก็แบบนั้นถึงจะเรียกว่าสำเร็จอย่างสมบูรณ์พักเรื่องการบ่มเพาะพลังไว้แค่นี้ก่อนมาดูป้ายหยกที่ผู้อาวุโสหวงเลยให้ไว้แก่ข้าจะดีกว่าว่าข้าจะไปทะลวงระดับสู่ขอบเขตผู้ปกครองไร้เทียมทานที่ไหนดี ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาประมาณ1 ปีหรือมากกว่านั้นโลกใบเล็กของสำนักชงอยู่ไถหวงถึงจะเปิดขึ้นอย่างเป็นทางการ ยิ่งไปกว่านั้นอาจมีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบและอัจฉริยะเกรียงไกรไปมากเกินไป และสถานที่อื่นที่ดึงดูดความสนใจของข้าก็มีอยู่3แห่งนั่นก็คือดินแดนหยวนเสียแห่งแคว้นอมตะขนาดเล็กที่3วังสวรรค์เจิ้นหมิงแห่งแคว้นอมตะขนาดเล็กที่6และเส้นทางเฟยเซียนแห่งแคว้นอมตะขนาดเล็กที่9เจ้าหนูข้าคิดว่าดินแดนหยวนเสียเหมาะกับเจ้าที่สุดแล้ว ทำไมกันหรอ มันยากตรงไหนปกติแล้วที่นั่นจะมีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบกับอัจฉริยะเกรียงไกรอยู่มากกว่าที่อื่น ไม่ใช่ว่าเจ้าในตอนนี้อยากที่จะต่อสู้กับพวกเขาหรอกเหรอ จริงด้วยแฮะ2 เดือนต่อมา ชินหนานในตอนนี้สงครามในดินแดนต้องห้ามหลิวเหอได้จบลงแล้ว ผลก็คือขั้วอำนาจที่บัญญัติโบราณต้องห้ามส่งมาทั้งหมดถูกทำลายจนสิ้นซากสำหรับเกาะโบราณจักรพรรดิเจดีย์อมตะหมื่นชั้น นิกายจีเชิง วัดภูถีโบราณ เผ่าหงเหยียน เผ่าอู้เอ๋อและขั้วอำนาจอื่นต่างล่าถอยก่อนยุติการต่อสู้ ทว่าไม่นานหลังจากนั้นภาพวาดหนังสัตว์โบราณก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง แล้วใช้โอกาสนั้นกล่าวเปิดตัวมหาอำนาจระบบเต๋าที่ 14 ในแคว้นอมตะขนาดเล็กที่ 8 ชื่อสำนักว่าจ้านซาง ส่วนอีกทางด้านหนึ่งจักรพรรดินีเฟยเย่ก็จัดการกับจักรพรรดิเก้าสวรรค์3อันดับแรก แล้วกลายเป็นจักรพรรดิเก้าสวรรค์อันดับหนึ่งอย่างแท้จริง ช่างสมกับเป็นจักรพรรดินีเฟยเย่ ชินหนานเจ้าจะไปจากที่นี่จริงๆอย่างนั้นเหรอ แล้วข้าจะไม่เหงาตายไปเลยเหรอ หลันๆคือว่าข้าต้องมีเรื่องไปจัดการจริงๆ แต่ไม่เป็นไรนะ ที่นี่มีจอมยุทธมากมาย เจ้าสามารถมองหาคนที่เจ้าถูกใจแล้วเข้าไปผูกมิตรกับพวกเขาได้เลย เอาละถึงเวลาที่ข้าต้องออกเดินทางแล้ว เรืออมตะ แคว้นอมตะขนาดเล็กที่2และที่3คือพื้นที่พิเศษที่สุดของขั้วอำนาจขนาดเล็กและใหญ่ทั้งหมดในนั้นล้วนเป็นเผ่าโบราณทั้งสิ้น ไม่มีมหาอำนาจระบบเต๋าหรือผู้ก่อตั้งขั้วอำนาจใหญ่อื่นเลย อีกอย่างก็คือแคว้นอมตะขนาดเล็กที่3นั้นด้อยกว่าแคว้นอมตะขนาดเล็กที่2อยู่เล็กน้อยเพราะมีเผ่าโบราณอยู่น้อยกว่า แต่ดูเหมือนว่าตระกูลเว่นกูและตระกูลอื้อเอ๋อที่ข้าเคยเผชิญหน้าก่อนหน้านี้จะอยู่ในแคว้นอมตะขนาดเล็กที่3ด้วย เพราะฉะนั้นข้าจึงต้องปรับเปลี่ยนลมปราณและปลอมตัวเล็กน้อย ข้าไม่ต้องการที่จะถูกไล่ล่าจากพวกเขาถ้าเป็นไปได้ แคว้นอมตะขนาดเล็กที่3ตอนนี้พวกเราก็ได้มาถึงเขตเหนือของแคว้นอมตะขนาดเล็กที่3แล้ว จอมยุทธทั้งหลายลงจากเรือได้ มีจอมยุทธท่านไหนต้องการคำแนะนำบ้าง เจ้าสามารถนำทางข้าไปที่ดินแดนหยวนเสียได้ไหม แน่นอนอยู่แล้ว ข้ามีนามว่าหลินซาน ข้าควรเรียกท่านว่าอย่างไร ข้ามีนามว่าฉิน ท่านจอมยุทธฉิน โปรดตามข้ามาด้วย ดินแดนหยวนเสียแห่งนี้ต่างจากสถานที่อื่น เพราะมันช่วยให้เหล่าจอมยุทธกลายเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานได้โดยง่าย ตรงบริเวณทางเข้าเผ่าซิงคง เผ่าต้าเซียว เผ่าเหยียนต้า เผ่าต้าจาย และเผ่าเว่นกูได้รวมกันสร้างเมืองห้าเผ่าขึ้นมา ถ้าท่านอยากจะเข้าไปในดินแดนหยวนเสีย ท่านต้องไปที่เมืองห้าเผ่า เพื่อยืนยันฐานระดับพลังวรยุทธ์แล้วใช้ศิลาอมตะจำนวนหนึ่งแลกป้ายหยวนเสียมา ทำไมห้าเผ่านั้นต้องสร้างเมืองห้าเผ่าขึ้นมาด้วยล่ะ เพื่อศิลาอมตะพวกนี้เท่านั้นอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่เพื่อศิลาอมตะหรอก เดิมทีเพราะมีอมตะพิภพและอมตะมนุษย์หลายคนต้องการจะบุกเข้าไป เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับดินแดนต้องห้ามหยวนเสียจึงมีการสร้างเมืองขึ้นมา และแทบทุกปีจะมีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบมากมายไปที่ดินแดนหยวนเสียเพื่อสำเร็จขอบเขตผู้ปกครองไร้เทียมทาน แต่ดินแดนหยวนเสียแห่งนี้ไม่ใช่สถานที่ธรรมดา มันเป็นพื้นที่ที่อันตรายนักมีโอกาสสูงที่จะเอาชีวิตไปทิ้ง ดังนั้นห้าเผ่าจึงใช้โอกาสดังกล่าว ประกาศกับสาธารณชนว่าตราบใดที่พวกเขาได้รับการสนับสนุนอย่างเพียงพอ พวกเขาก็จะรับรองความปลอดภัย และพร้อมจะช่วยเหลืออัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบเท่านั้น ช่างน่าสนใจนัก แล้วที่ผ่านมามีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบกี่คนที่สำเร็จขอบเขตผู้ปกครองไร้เทียมทานในดินแดนต้องห้ามหยวนเสียแห่งนี้หรอ เรื่องนั้นข้าเองก็ไม่รู้ แต่อย่างไรก็ตามข้าได้ยินมาว่าเมื่อไม่นานมานี้มีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบจากนิกายจีเชิงเพิ่งจะไปที่เมืองห้าเผ่าและสังหารอมตะสวรรค์ไปมากมายช่างโอหังยิ่งนัก เมืองห้าเผ่า มาเร็วเข้าการเดิมพันที่น่าสนใจจากสำนักอมตะวังมังกรได้เปิดแล้ว อัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบจากนิกายจีเชิง นางกงอูฮั่วเข้ามายังดินแดนหยวนเซียได้3 วันแล้ว ทุกคนมาพนันกันเถอะว่าเขาจะเป็นผู้ปกครองไร้เทียมทานสำเร็จหรือไม่ เฮ้ยไม่ว่าจะไปที่ไหนก็มีการเดิมพันจากสำนักอมตะวังมังกรทุกที่เลย ข้าขอดูรายการเดิมพันที่น่าสนใจหน่อย ใครที่กลายเป็นที่จับตามองของสำนักอมตะวังมังกรและเป็นตัวเลือกในการเดิมพันย่อมไม่ธรรมดาแน่ ได้เลยขอรับผู้อาวุโสดูในป้ายนี้ได้เลย กงอูฮั่วจากนิกายจีเชิง หยุนจงเย่จากนิกายโบราณซางซิง กูเฟิงจากเผ่าเว่นกู มีแค่3คนนี้อย่างนั้นเหรอ จะดีกว่าหากมีอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบจากทุกมหาอำนาจระบบเต๋ามาที่นี่ ถ้าหากข้าเอาชนะพวกเขาได้ก็จะสามารถใช้ลวดลายลักฟ้าไร้เจ้าของผนึกพวกเขาได้ แล้วยังสามารถเอาวิชายุทธแสวงเต๋าที่สมบูรณ์ทั้งหมดมาได้ด้วย หรือว่าข้าต้องเปิดเผยตัวตนเพื่อดึงดูดอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบมามากขึ้นอย่างนั้นเหรอ แต่ว่าถ้าหากทำเช่นนั้นก็คงจะมีแต่ขั้วอำนาจที่มีความแค้นต่อข้า และข้าก็จะตกเป็นเป้าหมายของพวกเขา